นะฮะ เดี๋ยวเราก็ ตอนนี้กำลังพาพวกท่านเดินทางไปนะครับ เพื่อที่จะไป ถ่ายไฟคริสต์มาสแบบแจ่มๆนะครับ อารมณ์มันได้เหรอ
ไฟฟุ้งๆข้างหน้านะ
เออ
โอ้โห มันเคอะไรวะน่า
อ่า
ดูไกลๆดูไกล
ยังไงอะยังไง เป็นไงล่ะคริสต์มาสของผม นี่มึงดู เทสลาพามาดูคริสต์มาสเวอร์ชั่นแจ่มว้าว อ่า งงดิ ว้าวปะล่ะ
วัยรุ่นไหน คนโสดอยู่ไหน
เป็นไงฮะ
คนโสดอยู่ไหน
ๆนี่คริสต์มาส
คริสต์มาสแบบแจ่มๆคุณจะไปถ่ายอะไรฮะ
อ๋อคริสต์มาสแบบแจม
ต้น หาอย่างนี้ได้ที่ไหนในประเทศไทย
ๆอ่า
ไม่มีอีกแล้ว
แล้วตอนนี้มองก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้นฉันล้อกันไปคืนนี้จากกันไปพอดีแล้วเริ่มในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงก็ไม่ทิ้งไว้อย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวันส่งเสียงให้เจ๊พวกเรา
หนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างจะโสดอีหลีบ่แม่นสินี้หัวใจหักหาสุดสุดสุดขวาสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา ที่ทำหอดความสบายเพื่อพี่น้อง
เฮ้ยเราเริ่มแล้วนี่ครับ มาแล้ว นี่ไงร้านอาหารของเรา ลาบอุบล ลาบบึงกาฬ ลาบยโสยายห่าว
นี่มันคริสต์มาสเวิร์สคริสต์มาสอีสานด้วยเนี่ยพี่
ไม่แล้วคือว่า ผมข้องใจมากครับนะฮะข้องใจมากว่าแล้วมันลาบยโสมาเลยอะแล้วยังไงอะทำไมต้องยโสวะไม่แล้วคือไม่เข้าใจว่าอันไหนของจริงอะคนที่เปิดนี่เป็นคนยโสเหรอยโสธรใช่ไหมแล้วคือแต่ละสูตรนี่เหรอเดี๋ยวมีอีก เนี่ยยังหาร้านกินไม่ได้ยังเลือกกินไม่ได้
ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาดิมาโยกใหญ่คนที่ใจจากใจดิความที่เราจะมาจะมองที่กาพูดกันคนฉันมันจะเป็นคนไม่กับเจ๊เธอเดินผ่านมาเพื่อผู้ชายเราคู่กันตาย
เข้าบ่ฮักบ่สนบ่แค่บ่ใส่ใจแค่คนได้รักไม่รักกันจริง
ว้าย ว้ายหัวใจหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้
หัวใจหลุด
ก็แค่ความ ไม่มีก็ก็ไม่ตายเพื่อจะเชื่อไว้อย่างนั้นฉันล้อกันไปคืนนี้ฉันกันไปพอดีแล้วเริ่มไปวันพรุ่งนี้จะไม่ดี